สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ อยู่กับ ยังโอเครถไถซิ่งอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะพามาชมการเดิน ระบบไฟ LED นะครับ ไฟ LED บนหลังคารถนะครับ ว่าเดินยังไงบ้าง เดินง่ายนิดเดียวครับ ขอแค่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับว่าเดินยังไงบ้างครับ อันดับแรกนะครับ เราจะบอกเลยว่าไฟเนี่ยเราต่อออกจากแบตเตอรี่รถยนต์เลยนะครับ แบตเตอรี่ของรถไถเลยนะครับ ตัวนี้ ก็จะ เดินออกจากขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกก็คือสีแดงนี้นะครับ เป็นขั้วบวกนะครับ เดินออกมาครับ ผ่านฟิวส์15 แอมป์นะครับ ตัวนี้ก็คือฟิวส์15 แอมป์นะครับ แบบมีกล่องนะครับ ฟิวส์ก็จะอยู่ในนี้นะครับ ฟิวส์15 แอมป์นะครับ แล้วก็เดินไปนะครับ เดินมานะครับ ตามเหล็กตรงนี้นะครับ ตามเหล็กตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ เราจะเดินแค่สายเดียวนะครับ ก็คือขั้วบวกสายเดียวนะครับ ไม่ได้เดินขั้วลบนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าขั้วลบเนี่ยสังเกตนะครับว่าเขาจะต่อ ลงกับโครงรถแล้วนะครับ ก็คือ ทั้งรถที่เป็นเหล็กนะครับ ที่เป็นเหล็กทั้งตัวรถนะครับ ก็จะเป็นไฟของขั้วลบนะครับ ซึ่ง ขั้วบวกเราก็ต้องเดินออกจากแบตนะครับ ผ่านฟิวส์15 แอมป์นะครับ อย่าลืมนะครับว่าผ่านฟิวส์15 แอมป์ ถ้าไม่ผ่านอันตรายนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ ท่อ กระดูกงูนะครับ ตัวนี้ ต้องมีครับ บางคนมักง่ายไม่มีนะครับ ท่อกระดูกงู ผมเน้นเป็นสีดำนะครับ เคเบิลไทผมก็สีดำเหมือนกันนะครับ ผมเน้นเป็นแบบกลมกลืนนะครับ เนียนๆเลย ต่อแบบเนียนๆนะครับ กลมกลืนกับตัวรถนะครับ นี่นะครับ กระดูกงู ท่อกระดูกงูนะครับ ก็คือจะกันความร้อนนะครับ แล้วก็ ทำให้เนียนสวยด้วยนะครับ กันความร้อนเลยสำคัญนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยมันมีความร้อนนะครับ เราก็เดินลงมาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องทดลองด้วยนะครับ ว่าเวลาปิดฝากระโปรงเนี่ยมันจะติดไหมนะครับ หรือบางคนอาจจะเดินไปทางอื่นก็แล้วแต่ท่านสะดวกนะครับ เราก็เดินมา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  เราจะไม่ยึดกับตัวนี้ครับ เราจะยึดกับสายพวกนี้ครับ และ ที่สำคัญนะครับ อย่าให้มันติดกับเหล็กมากครับ ให้เรายึดกับพวกเป็นพลาสติกแบบนี้นะครับ ก็คือไม่อยากให้ติดเหล็กครับ เพราะว่าความร้อน รถเราทำงานนะครับ ความร้อน มันก็จะเป็นอันตรายต่อสายไฟนะครับ ก็เดินมาครับ เดินมานี่คือท่อที่เราเดินครับ เคเบิลไท รัดนะครับ เดินเดินเดินมาครับ ลงมาตรงนี้ครับ ขึ้นมานี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นสายที่จากไฟนะครับเราก็ต่อเข้าสวิตช์ครับ สวิตช์เรามี2ตัวครับตัวบนก็คือเป็นไฟ LED นะครับ LED สีขาวหน้าหลังครับ ตัวนี้เป็นไฟ LED แบบเส้นนะครับไฟมะรุมนะครับ ก็คือสีน้ำเงินตัวนี้ ตอนแรกผมว่าจะเอาแบบสวิตช์เดียวเลยนะครับก็เลยสั่งมาตัวเดียวเป็นสวิตช์เครื่องบินนะครับลองหาซื้อดูครับ สั่งเอาตาม Shopee Lazada มีเยอะแยะนะครับสวิตช์เครื่องบินตัวนี้ เปิดฝาออกอย่างนี้ครับแล้วก็เปิดออกจะมีไฟ ตรงนี้ด้วยครับตอนกลางคืนก็สว่างพอสมควรนะครับ ส่วนตัวนี้ไม่มีนะครับเพราะว่าซื้อร้านแถวบ้านครับขี้เกียจสั่งขี้เกียจรออีก เปลืองค่าส่งก็เลย ซื้อร้านแถวบ้านนะครับเราจะเอาสวิตช์ไว้ตรงนี้ครับก็คือใต้ พวงมาลัยครับเวลาเราจะเปิดเราก็ก้มมาเปิดนิดเดียวนะครับ มันไม่ได้มีผลกระทบต่อคันเร่งนะครับ นี่นะครับ คันเร่งใช้ได้ปกติครับหรือท่านใดขยันเดินไกลหน่อยก็ เดินมาแถวนี้ก็ได้ครับ ข้างหลังรถแต่ผมไม่อยากเดินไปไกลนะครับก็ อธิบายนะครับเรื่องสวิตช์ไฟนะครับ สายบวกนะครับก็คือสายที่ออกมาจากแบตนะครับ ต่อออกมาจากแบตนะครับก็คือจะเป็นขั้วบวกนะครับนี่บวกก็จะมีเครื่องหมายบวกนะครับให้ ต่อมาจากแบตเราจะใส่ขั้วบวกนะครับขั้วลบของสวิตช์นะครับเราจะไม่ได้ต่อเข้านะครับแต่เราจะต่อออกนะครับ ต่อออกไปใส่ ขั้วบวกของไฟ LED นะครับ ส่วนขั้วลบของไฟ LED เราจะต่อ เข้าโครงนะครับเข้าโครงรถก็คือน็อตจุดใดก็ได้นะครับขันให้แน่นนะครับ นี่นะครับง่ายๆครับแล้วก็เปิดไฟได้นะครับ นี่ตัวล่างก็ตรงนี้ นะครับ ส่วน ขั้ว ลบของสวิตช์นะครับที่เราเดินออกมาหรือเป็นขั้วบวกของไฟ LED นะครับ เราจะต่อลงมานี้นะครับต่อลงมานะครับลงมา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  นี่นะครับลงมาใต้โครงรถนะครับ ลงมาใต้โครงรถ แล้วก็เดินไปนะครับเดินไปเดินไปนะครับนี่เราพยายามอย่า อยู่กับเหล็กนะครับ ก็คือที่สำคัญเลยนะครับที่ย้ำเลยก็คืออย่าลืมท่อกันความร้อนนะครับหรือท่อกระดูกงูนะครับบางคนไม่ใส่นี่ไม่ได้ครับเพราะว่ามันร้อนนะครับเราทำงานทั้งวัน นะครับ เดินไปนะครับ แล้วก็ทะลุขึ้นมาตรงนี้ครับตรงนี้ก็คือสายที่เราเดินมานะครับ ทะลุขึ้นมานะครับทางหลังนะครับข้างหลัง ทะลุขึ้นมาเลยนะครับ ขึ้นมานะครับนี่ขึ้นมาถึง เราก็ขึ้นตามโครงหลังคาเลยครับอันนี้ขนาดอันนี้ผมยังใส่ท่อกันความร้อนครับ ตามจริงไม่ใส่ก็ได้ครับแต่ผมว่าไม่สวยนะครับเพราะว่าสายไฟเรามันสีเหลืองนะครับ ขึ้นมานี้ครับ ตามโครงหลังคานะครับ นี่นะครับก็จะเป็นสายที่เราต่อขึ้นมานะครับสายสีเหลืองนะครับ นี่นะครับ ก็เดินมาตามโครงตามโครงตามโครงนะครับเดินมาข้างหน้าเลยครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นไฟนะครับไฟที่เรา ยังไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยนะครับเป็นไฟ ดวงละ80 บาทเองนะครับไฟ LED สว่างพอสมควรนะครับ อันนี้เราก็ยึดด้วยสายรัดท่อนะครับที่รัดท่อนะครับ แบบนี้นะครับหรือท่านใดอยาก เจาะก็ได้นะครับแต่ผมไม่เจาะนะครับ ก็ ยึดไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูระบบไฟกันต่อนะครับ สีเหลืองนะครับก็คือไฟที่เราเดินออกมาจากขั้วบวกนะครับ เราก็ ต่อนะครับ ต่อ เข้ากับขั้วบวกของไฟเลยนะครับ ขั้วบวกของไฟ LED นะครับสายที่เราเดินมาจากแบตนะครับจากสวิตช์นะครับก็จะ เป็นขั้วบวกของไฟ LED นะครับ แล้วก็ขั้วลบของไฟ LED เราก็ ใส่ น็อตเลยนะครับนี่ที่เราเดินมายึดใส่น็อตเลยนะครับ เพราะว่า ขั้วลบก็คืออยู่ทั่วรถนะครับอยู่ตามน็อตตามโครงรถที่เป็นเหล็กก็จะเป็นขั้วลบหมดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับง่ายๆนะครับสำหรับการต่อไฟ LED นะครับส่วนข้างหลังก็ต่อเหมือนกันครับขั้วลบก็ ใส่กับน็อตขั้วบวกก็เป็นไฟที่เราต่อออกมาจากสวิตช์นะครับ ส่วนไฟมะรุมนะครับไฟมะรุมเราจะติดใต้กระโปรงรถนะครับ ก็คือสวิตช์ตัวนี้นะครับก็เป็นสวิตช์ของไฟมะรุมนะครับเราก็ต่อออกจากสวิตช์นะครับต่อเข้าสายนี้ครับนี่ ตามจริงมันเอาท่อกระดูกงูสายเท่านี้ครับจะพอดีเลยนะครับ นี่อันนี้ผมซื้อแถวบ้านนะครับก็คืออันเก่ามันหมดก็เลยได้ขนาดนี้มาผมว่าสวยเนียนดีนะครับ ก็ต่อกลับไปข้างหน้าครับเพราะว่าเราต้องเอาสวิตช์มานี้ครับไม่ใช่ต้องลงรถไปเปิดสวิตช์ข้างหน้าไม่ใช่ครับ เราก็เดินกลับมาครับ กลับมาขึ้นมานี้ครับขึ้นมาบนนี้แล้วเราก็ ต่อเข้ากับขั้วบวกของไฟมารูมเลยนะครับส่วนขั้วลบของไฟมารูมเราก็ ต่อเข้ากับโครงรถเหมือนเดิมนะครับง่ายๆครับเหมือนปอกกล้วยเข้าปากขอแค่เข้าใจระบบนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดไฟให้ดูทั้งคันเลยนะครับเปิดฝาออกก่อนนะครับสวิตช์นี่ผมติด กาว 3M นะครับ 3M ตัวแดงๆอ่ะ2หน้า 3M นะครับไม่งั้นไม่อยู่ครับนี่นะครับเปิดสวิตช์อันนี้เป็นสวิตช์ของไฟ LED หน้าหลังนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสวิตช์ของไฟมารูมหรือไฟเส้นนะครับ LED เส้นนะครับ นี่เปิดทั้งสองแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะสว่างไหมนะครับนี่นะครับก็คือไฟหน้านะครับตอนนี้มันเป็นตอนเช้านะครับมันอาจจะยังไม่สว่างนะครับ ไฟหน้าตัวนี้ผมว่าช่วยได้เยอะเลยครับ ถ้าเทียบกับไฟเดิมแทบไม่มีประโยชน์ครับไฟเดิมนี่มัน ไม่สว่างครับมันไม่กินแบตกินอะไรหรอกครับถ้าเราไม่ได้เปิดทิ้งไว้ตอนจอดนะครับ เพราะว่ารถเรามันมีไดชาร์จนะครับมันไม่มีหมดแบตนะครับเราขี่ไปนี่เท่ากับเราผลิตไฟฟ้า เพิ่มขึ้นนะครับนี่คือไฟที่เรา ติดนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไฟมะรุมสวยงามครับชอบสีน้ำเงินนะครับของผมนี่ ติดตามอันนี้เลยครับสวยงามเลยเนี่ยตาม ตรงนี้แล้วก็มีข้างใน1ตัวนะครับข้างใน เป็น3เส้นนะครับ นี่นะครับตอนกลางคืนยิ่งสวยนะครับ เราไม่เอาความสวยอย่างเดียวครับเอาความสว่างด้วยนะครับ นี่นะครับดูเราปิดฝากระโปรงแล้วก็ประมาณนี้ครับ ความสว่าง ข้างหน้าอาจจะยังไม่สว่างครับเพราะมันเป็นตอนเช้านะครับตรงนี้ ดูครับรถเราก็จะสวยงามแบบนี้ครับไฟมาลุม ส่วนข้างหลังนะครับตัวละ40 บาทครับ2ตัวมันก็จะตัวเล็กกว่าตัว ที่อยู่ข้างหน้านะครับ แต่ก็สว่างนะครับสว่างใช้ได้เลยแหละนะครับตัวข้างหลังนะครับแต่มันมีไฟส้มนะครับแต่ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ไฟส้มแต่ไฟส้มมันจะสว่างกว่านะครับเพราะว่ามันดวงใหญ่กว่านะครับ นี่นะครับข้างหลังก็ประมาณนี้ครับหน้าหลังเลยครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับแล้วนำไปต่อตามได้นะครับท่านใดสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาเลยนะครับหรือทัก Facebook มาก็ได้นะครับเฟซชื่อภูริพัฒน์นะครับเป็นภาษาไทยนะครับท่านใดสงสัยก็สอบถามได้นะครับหรืองงตรงไหนก็สอบถามได้วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้กับช่องยังโอเครถไถซิ่งด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ